โอ้เสียงนิ่มเลย ดังไหม
นี่เป็นธรรมชาติของมันใช่ไหมออกมาที่แรกเลยนะ
ใช่พี่
รถ พี่เขาเป็นปีตัวนี้เป็นปี 2021 เลยใช่ไหมพี่ตัวนี้
22พี่
22
22เหรอ
ไปเที่ยวอุทยานมา เจิมเลย โดนอะไรนะพี่เนี่ย อ๋อรองเท้า โอ้รองเท้ามันเป็นรอยขูดขนาดนี้เลยเหรอ
ใส่ Converse ไง
อ๋อ
แล้วไอ้ดินนี่มันติดหินน่ะ
ครับผม ที่ไปเหยียบโคลนไปเที่ยวอุทยานเงี้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
โคลนมันแข็ง
ของมันเต็มนี่เลย
โอ
ที่ไปอ่ะ
้จังหวะเราก้าวแบบ
ใช่ใช่
พูดโอ้โหดูครับ นักรบต้องมีบาดแผลนะ พี่แกวิ่งไป กี่กิโลแล้วนะ ดูให้ดู 2,000 กว่าโลแล้วปี 2021 สีเขียวครับพี่แกมาใส่ตัว โอ้ยกล้อง มาใส่คีบครับ ระบายความร้อนนะ มาจากสีคิ้วนะครับผม สวยเลย พี่แกมาติดคีบกันความร้อนนะ